สวัสดีครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านมีเจ้า Toyota Soluna Vios นะครับ เป็นตัวปี 2008 ตัว J Auto ได้ ABS นะครับ เป็นรถเดิมครับ รถเดิมเจ้าของ 2 มือนะครับ แต่ว่ารถสภาพโอเคอยู่ สวยอยู่ครับ รถได้เดิมนะครับ ยางก็ปี 19 เป็นยางที่ค่อนข้างโอเคอยู่ครับ ตัวรอบรถเดี๋ยวพาชมเลยครับ ก็รอบรถ ก็บางๆครับ รอบรถ บางๆ ยางดีครับ ยางปี 19 4 เส้น ลูกค้าเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ ก็เจ้าของเดิม ใช้ก็ทนุถนอมดีอยู่ครับ รถ โลโก้ ของศูนย์ยังอยู่ครับ นี่ครับ รอบรถก็จะประมาณนี้นะครับ เราพาชมด้านใน ภาษีก็ 63 พฤศจิกายนนะครับ ราคาคุยต่อรองกันได้ แล้วก็เดี๋ยวต่อภาษีให้ครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับ แต่ว่าก็ใกล้แล้ว
สำเร็จรูปตราไวไว
เป็นเดือนหน้าครับ
ไวไวปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยนฮิตติดชาร์ตตลอด
ภายในจะประมาณนี้ครับ
ลองเปิดใจดื่มแบรนด์ซุปไก่
นี่ครับ แกก็แค่ให้น้องดูดฝุ่น
รู้ว่าเช้าดีๆเป็นยังไง
ยังไม่ได้เคลือบ ต่างๆนะครับ
ในช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆ
คันนี้ได้ วิ่งน้อยมาก นะครับ
แบรนด์ซุปไก่สกัดด้วยนะครับอยากฟัง
วิ่งอยู่ที่ 130,000 กิโลนะครับ
แนะนำเพิ่มเติมได้เลยที่ 02 248 1366 ครับ
ได้เป็นเกียร์ออโต้ นะครับ
SMS 411095
ภายในเป็นสีดำเบาะกำมะหยี่ ได้เดิมครับคันนี้ ไม่ดงมิดอาร์ค เดิมๆแน่นอนครับ เหมือนเดิมครับ รถไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วม นะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน
ล้างมือบ่อยๆนะคะ แต่การล้างมือบ่อยๆอาจทำให้มือแห้งกร้านได้
เป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานครับ เซ็นทรัลล็อก ได้เซ็นทรัลล็อกนะครับ ฝั่งนี้ก็ เดิมๆครับ เดิมๆสวยๆนะครับ ข้างหลังก็ไม่ตรงไม่ดาร์กอยู่เดิมโรงงานน็อตไม่ขยับครับ โตโยต้าอยู่ไม่ตรงไม่ดาร์กอยู่ครับ อยู่ครบเลย นะครับคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับ รับประกันเลยว่าไม่เคยติดแก๊สแน่นอน รถเป็นรถใช้ เชื้อเพลิงเบนซินอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ติดแก๊ส นี่ครับ ภายในสะอาดสะอ้าน เบาะไม่มีฉีกขาดไม่สกปรกนะครับ รถคันนี้ถือว่าโอเคอยู่ ภายใน นี่ครับ วันนี้ก็ อัดคลิปมืดหน่อยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนิดๆแล้ว5 โมงเย็น นี่ครับเป็นไฟฟ้าสีบาน ก็โอเคเลยเครื่องเล่นเป็นเดิมๆเน้นเดิมๆว่าคันนี้เดิม เป็นเดิมๆนะครับเพจ08เป็นตัวปี08แท้นะครับ ไม่วิ่งน้อยนะครับใครหาใช้อยู่ก็ สอบถามกันได้ครับ ส่วน ราคา ถ้าได้ราคากันเดี๋ยวผมใส่ล้อแม็กให้ใหม่ครับ ยางดีอยู่ นี่ครับเดิมเดิมครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบโตโยต้าอยู่ครับ นี่ครับเดิมๆ เบาโชคเดิมๆเครื่องยนต์ โอเค เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เดิมแน่นอนครับรับประกันไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีคว่ำนะครับแต่วันนี้ผมจะไปเร็วหน่อยเพราะว่า ฝนตกแล้วก็มันค่ำกลัวจะไม่เห็นอะไรครับ กลัวจะดูยาก กำลังอัดเครื่องดีครับเครื่องไม่หลวมไม่มีน้ำไม่มีน้ำมันพุ่งไม่มีไอนะครับ นี่ครับ ความลงความร้อนระบบน้ำดีครับไม่ติดแก๊สเครื่องมักไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้รถมันวิ่งน้อยอยู่แล้วนะครับเอาไปใช้ยาวๆ5 ปี 10 ปีได้สบาย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์พอครับเกียร์ออโต้โตโยต้าไม่ค่อยมีปัญหาครับปัญหาจะน้อยมาก นะครับ ก็ คันนี้เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนพร้อม นะครับราคาก็ผมตั้งไว้อยู่ 189,000 บาทต่อรองกันได้ถ้าได้ราคากันเดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่ล้อแม็กให้หรือว่าถ้าไม่เอาล้อแม็กก็ เดี๋ยวผมลดราคาให้นะครับหรือให้โอนด้วยก็ได้ครับ ไม่ยากนะครับ ก็ถ้าโอนที่ขอนแก่นก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ 3-4 วันครับรวมแจ้งย้ายนะครับ 3-4 วันทำการ โอเคครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพาลองขับครับ โอเคครับภายในก็จะประมาณนี้ครับเป็นสีดำ เป็นพวงมาลัย power เครื่องเล่นโรงงานนะครับตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าสีบานนะครับ ลองเทสดูครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ หลังครับ หลังได้ ขึ้นได้ปกติทุกบานครับเซ็นทรัลล็อก ใช้งานได้ครับปกติเลยนะครับ แต่เดิมเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมพาลองขับครับ ค่ำหน่อยวันนี้ก็รีบๆหน่อยครับ กลัวจะไม่เห็น <laughs> นะครับ ดูอัตราเร่งกัน ช่วงลงช่วงล่างผมก็ขับมาสักพักแล้วครับ ก็โอเคดี เกียร์ออโต้ก็ run ปกตินะครับ ช่วงลงช่วงล่างไม่ดัง คันนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับ เอาไปโอนแล้วก็ เอาไปใช้งานทั่วไปได้เลย ก็เปลี่ยนถ่ายแค่น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าราคาได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ ก็คันนี้ ขอตั้งอยู่ที่ 189,000 นะครับ ราคาได้เดี๋ยวใส่แม็กให้ นะครับ ก็ สนใจดูรถที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาลองขับกันได้นะครับ ก็ โทรมาที่เบอร์ 0982744279 สอบถามกันได้ก่อนได้ครับ แล้วก็ ID Line ของผมเนี่ยจะเป็น 0944754441 Line ผมก็จะขึ้นว่า อุ้ยขอนแก่นรถบ้านนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้มาดูรถกันได้ครับ มาลองขับก่อนได้ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ก็ยังไม่ชอบรุ่นนี้ก็เดี๋ยวดูอีกรุ่นใหม่ก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครนัดผม นัดเป็นวันๆดูมาดูได้เลยครับ ไม่ต้องมัดจำนะครับ แต่ถ้าเป็นอาทิตย์ ผมก็ต้องขอรับมัดจำนะครับ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลานานเนาะ เพราะมันจะขาดสิทธิ์ของท่านอื่นนะครับ ก็คันนี้ไม่ชอบเผื่อไว้คันหน้าได้ครับก็กดติดตามไว้ครับ ผมได้รถมาก็ เกือบทุกวันแต่ว่ารุ่นเจาะจงไม่ได้ เพราะว่า ผมเอารถกับเซลล์นะครับ รถเซลล์ตีเทิร์นรถใหม่ ก็จะเป็นรถบ้าน 100% ส่วนมากลูกค้าก็จะเอารถไปตีเทิร์นที่โชว์รูมนั่นแหละครับ เขาก็ เอาออกมาตัดมาครับ บางทีเขาก็ไม่ได้ซื้อเข้า
เมื่อแก่ตัวไปอยากจะมีเงินไว้ใช้จ่าย
นะครับ รถมันอาจจะ ปี
เพื่อตัวเองนะครับไม่อยากไปรบกวนลูกหลานอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวได้
ไม่ถึงหรือว่าอะไรหรือเขาบางศูนย์เขาก็ไม่รับซื้อเองก็มีครับ
อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้
ก็ตัดมาให้ที่ผม
อยากจะทำอะไรก็ทำได้อยากจะเอาเงินที่เรามีให้กับลูกหลานไปเริ่มต้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
นะครับ ยังไงก็สอบถามมาได้ครับ นะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ